มาวิเคราะห์วันพุธกันนะครับ ยัง sideway นะครับ ต่อจากเมื่อวานคือมันลงมาเรื่อยๆนะแต่ว่าพูดถึงก็ยังไม่หลุด sideway นะใน 1 ชั่วโมงนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับ ในกรอบนะตอนนี้เราได้กรอบใหม่คือกรอบ trend line แบบนี้นะครับ ตีใน 1 ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายัง sideway อย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้เทรนด์ที่ชัวร์นะรู้แค่เทรนด์ใหญ่เป็นขาขึ้น เห็นไหมมันจะลงก็ลงไม่สุดนะ จะขึ้นก็ขึ้นยังไม่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอ breakout เลยนะ รอ breakout break ข้างบนเป็นขาขึ้น break high นะ หรือหลุด sideway เป็นขาลง หลุด sideway แบบแรงๆแบบนี้เนี่ยถึงจะตัดสินได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ยังไม่หลุด sideway ต้องให้หลุด sideway ก่อน สมมติมันหลุด sideway อย่างเงี้ยโอเค จบเลยรู้เลยนะครับว่าเปลี่ยนเป็นขาขึ้นละนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอเหมือนเดิมครับ รอเหมือนเดิม เราแค่ได้กรอบ sideway ใหม่ พอเราได้กรอบ sideway เราก็ตีกรอบ sideway ฮะ high ชน high high ชน high ชน high ชน high 4รอบ ชน low 3รอบ เพราะฉะนั้นได้กรอบข้างบนและข้างล่าง มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกทางเนาะ รอมันเลือกทางถึงจะเข้าก็ดี ส่วนเวลาเราเล่นแนวรับแนวต้าน ก็เมื่อไหร่ที่ชนแนวรับตรงนี้ buy ชนแนว trend line ตรงนี้ sell นะครับ ก็แค่นั้นนะครับ รอให้มันเลือกทางจริงถึงจะเล่นนะฮะ ตอนนี้แค่กราฟกำลังรวบรวมพลังเนาะ ก็ปกติของการเทรดนะฮะ มีช่วง sideway ช่วง run trend นะฮะ ก็เมื่อไหร่ก็ตามหลุดเทรนค่อยจัดนะครับ